สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับอยู่กับสวนของคุณมานพนะฮะคุณมานพเนี่ยเราตามมาดูครั้งหนึ่งแล้วนะครับว่าตัวนี้ตั้งแต่ต้นตอนที่ปลูกเลยเนาะเราตามมานี่ตอนต้นเล็กเลยอ่ะ
ต้นเล็ก
แล้วตอนนี้ผ่านไปนะครับอันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับคุณมานพ
ต้นนี้2 ปีกับ7 เดือนครับ
2 ปีกับ7 เดือนยังไม่ถึง3 ปีเลย
ยังไม่ถึง
มันก็ถือว่าโตมากนะอันนี้เป็นพื้นที่ที่ว่าติดคลองเลยนะติดคลองอยู่แถวคลอง5ใช่ไหม
ใช่ครับของห้า
แถวคลอง5 อันนี้เดินทางมายังไงครับห่างจากถนนเส้นรังสิตนครนายก
ก็ถ้าเข้ามาจากเส้นหลักก็เข้าทางวัดธรรมกายของหลวงนะเส้นของหลวงวิ่งตรงมาถึงคลองห้าเลย
อ๋อครับผม ครับถึงคลอง5 นี่เลยคุณมานพครับตัวนี้เนี่ยคุณมานพปลูกไปกี่ต้นแล้วฮะรวมทั้งหมด
ถึงคลองห้า ที่นี่ของผมปลูกทยอยไปเรื่อยๆจริงๆแล้วตามจำนวนเลยก็600 ต้น
600 ต้น600 ต้นก็6 ล้านนะครับ <laughs> อันนี้คือราคาขั้นต่ำที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับมันเป็นไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนนะฮะตัวนี้พยุงไหหลำหรือพยุงเวียดนามนั่นเองนะครับชื่อรวมๆแล้วเนี่ยคนจีนนะครับในตลาดจีนเขาจะรู้จักคำว่าไม้ฮวงหัวลี่นะฮะตัวนี้รู้จักแน่นอนในประเทศจีนเนี่ยคนที่เคยไปประเทศจีนจะรู้นะครับหรือว่าคนที่มีญาตินะฮะมีญาติเป็นคนจีนชาวจีนเนี่ยจะรู้เลยว่าไม้อะไรที่แพงที่สุดในตลาดจีนคือไม้ชนิดนี้นะครับนี่เองที่แพงที่สุดในตลาดจีนคุณมานพครับที่คุณมานพมาปลูกเนี่ยเป็นไหหลำหรือเวียดนามฮะ
ก็สองอย่างเลยทั้ง
ทั้งสองอย่างเลย
ครับทั้งไหหลำทั้งเวียดนาม
เขาเรียกว่าแทงกักแทงกักก็คือสองอย่างเนี่ยสมมติมันออกหัวเราได้ออกโป้เราได้นะออกก้อยก็ได้ออกหัวก็ได้อย่างเงี้ยนะครับคือราคาเนี่ยมันเท่ากันนะครับราคาเท่ากันแต่ไม่แน่ว่าในอนาคตเขาอาจจะนิยมตัวหนึ่งมากกว่าตัวหนึ่งอย่างน้อยๆคุณมานพมีทั้งสองอย่างเลย
สองอย่างเท่าๆกัน
ปลูกยากไหมครับตอนที่ปลูกมา
ไม่ยากเลยครับปลูกง่าย
สอบถามคนที่ปลูกมานะครับตั้งแต่ปลูกมานี่คุณมานพปลูกมาหลายอย่างมาก
ครับ
ไอ้ตัวนี้ถือว่ายากไหมไม่ยากนะ
ไม่ยาก
ปลูกง่ายมาก
ครับปลูกง่ายแล้วก็ถ้าพูดถึงเราตอนเล็กๆเราเลี้ยงดูแลให้พอเป็นแค่อย่างเดียวแต่นี้ก็
ตอนนี้คือจบแล้ว
จบแล้ว
อันนี้คือไม่ต้องทำอะไรกับเขาละ
ไม่ต้องทำ
อันนี้ก็คือปล่อยให้โตอย่างเดียว
ตามธรรมชาติเลย
เนี่ยครับท่านผู้ชมผมชอบตัวนี้ฮะชอบตัวนี้ก็คือว่ามันเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีราคาแพงนะครับราคาแพงมากที่สำคัญปลูกง่ายมาก
ครับ
ทุกคนนะฮะเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยที่ผมตามไปดูนะครับตามไปดูว่า การเจริญเติบโตเป็นยังไงบ้างนะฮะไปดูแลไปแนะนำไปให้กำลังใจกันนะครับกับเกษตรกรที่ปลูกเนี่ยกว่าที่จะตัดสินใจปลูกได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่ามีเสียงทัดทานจากคนนั้นคนนี้ว่ามันเป็นพืชชนิดใหม่แล้วมันมีคนปลูกตามเราไหมฮะตัวนี้
ส่วนใหญ่เขาไปที่
โทรหาใหญ่
โทรหาแล้วก็
คลอง 13
ค่ะโทรหาใหญ่แล้วก็จะมาดูที่ของคุณมานพ
ครับ แล้วก็จะมาดูที่เนี่ยหลายเจ้าครับมาดูแล้วก็
อ๋อ
ไปซื้อ
ครับ
ไปซื้อกันครับ
ต้นกล้า
อันนี้คุณมานพเนี่ยเป็นเจ้าของที่นะครับเจ้าของสวนนี้เลยที่ปลูกเนี่ยเราปลูกเนี่ยทดสอบว่าแถวนี้มันโตไหมแถวคลองหลวงเนี่ยคราวนี้ ขออนุญาตแนะนำนะครับอันนี้พี่ใหญ่นะพี่ใหญ่นี่ เป็นผู้จัดการนะครับผู้จัดการฝ่ายแล้วก็ผู้จัดการศูนย์ของคลอง13นะครับศูนย์หงมู่นะฮะคลอง13ปทุมธานีเป็นคนที่จะส่งเสริมแล้วก็ดูแลเกษตรกรแถวนี้ดูแลลูกค้าที่ว่าเอาไปปลูกอะประสบความสำเร็จไหมอะไรยังไงนะครับติดต่อพี่ใหญ่ได้เบอร์โทรพี่ใหญ่ครับ
086-078-2120 ค่ะ
ครับอันนี้ก็ติดต่อพี่ใหญ่ได้โดยตรงนะฮะโทรคุยก็ได้หรือว่าขอคำแนะนำก็ได้นะครับหรือจะสอบถามก็ได้ว่า คุณมานพเนี่ยอยู่ตรงไหนแล้วขี่รถผ่านเฉยๆก็เจอแล้วคือไม่ต้องเข้าไปในบ้านอยู่ข้างนอกก็เจอแล้วอยากรู้ว่ามันโตได้ขนาดไหนนะฮะอันนี้มายังไงครับอยู่ใกล้ตรงไหนเนี่ย
ครับ
แล้วเข้ามาทางซอยอะไรนะวัดอะไรฮะเมื่อกี้
ตรง
วัดธรรมกาย
วัดธรรมกายถ้ามาเส้นของหลวงก็ผ่านวัดธรรมกายมาแล้วก็มาถึงคลองห้าคลองห้าก็เลี้ยวซ้ายตรงมาเลย
ครับ อันนี้อยู่เลียบคลอง5เลยนะครับต้นไม้ต้นนี้
ตรงมาเลย ครับอยู่หน้าบ้าน
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไม้2 ปี 7 เดือนที่คลองหลวงเนี่ยมันโตขนาดไหนมันโตกับเหมือนกับที่ทั่วประเทศเขาโตกันไหม คืออย่างนี้คุณมานพมาตรฐานของการเจริญเติบโตของไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยในประเทศไทยนะฮะ1 ปี 1 นิ้ว2 ปี 2 นิ้ว3 ปี 3 นิ้วคือเส้นผ่าศูนย์กลางเพราะฉะนั้น2 ปี 7 เดือนเนี่ยถ้าตามมาตรฐานต้องอยู่ที่ประมาณไม่เกิน3 นิ้วนะฮะดูที่ว่าตัวนี้มันจะเกิน3 นิ้วไหมนะครับท่านผู้ชมลองดูนะฮะวันนี้เรามีเตรียมเวอร์เนียมา สำหรับวัดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางโดยเฉพาะเลยนะฮะเวอร์เนีย เป็นอุปกรณ์วัดโดยเฉพาะ ก็เกือบ4 นิ้วนะครับท่านผู้ชมดูนะฮะ อันนี้2 3 4นี่เกือบ4 นิ้วนะครับก็2 3 นิ้วเกินครึ่งอ่ะเกือบ4นะ3 นิ้ว6 หุน เกือบ4 นิ้วกันเลยท่านผู้ชมก็ไม่น่าจะเกินสิ้นปีนี้4 นิ้วแล้วมั้ง <laughs> น่าจะ4 นิ้วแล้วนะครับ3 นิ้วอันนี้3 นิ้วขึ้นไปเกือบ4 นิ้ว และที่เรามองเห็นตรงนี้เป็นอายุเท่ากันไหมหรือยังไงฮะ
ข้างหน้านี่เท่ากัน
อายุเท่ากันอายุการปลูกนะฮะ
แต่ ครับแต่ข้างในนั่นจะอายุน้อยกว่า
อายุน้อยกว่าก็อยู่ประมาณนี้นะครับถ้าตามปกติแล้ว2 นิ้ว3 นิ้วก็ได้นะฮะตัวนี้ตามมาตรฐานหมดนะแต่ต้นนี้มันจะโตใหญ่กว่ามาตรฐานหน่อยนะครับ ต้นนี้มันโตเพราะอะไรฮะบางทีมันอาจจะอยู่ข้างนอกมันรับแสงเยอะกว่าหรือเปล่า
ไม่ทราบมันต้อง
มุมนี้
น่าจะ
ก็ โตแบบนี้นะฮะในบ้านคือคราวที่แล้วเนี่ยเราเคยพาท่านผู้ชมมาดูรอบหนึ่งไอตอนที่ปลูกตอนนั้นผมมานี่ตอนอายุปีหนึ่งได้ไหมฮะ
น่าจะปีนึงใหญ่
เมื่อปีที่แล้วอะเรามาเมื่อปีที่แล้ว
น่าจะปีหนึ่งแล้วเนาะคุณมานพปลูกไปปีหนึ่งแล้วเพราะเราเห็นสูงชะลูดนะตอนนั้นน่ะสูงแบบโอ้โหริ้วเลย
น่าจะ ปี สูง ปีนึงก็สูงริ้วแล้วครับปีนึง
สูงริ้วเลย
แต่ต้นมันยังไม่อ้วนเท่านั้น
คราวนี้ตอนปลูกตอนแรกเนี่ยขอเทคนิคหน่อยว่าคุณมานพปลูกยังไงมันถึงจะโตสวยงามขนาดนี้
ของผมนี่ก็ปลูกตามธรรมชาตินะไม่ได้อะไรเลยไม่
ไม่ได้มีอะไรเลย
ได้ทำหลุมทำอะไรเป็นพิเศษเลย
ไม่ต้องลองก้นหลุมอะไรเยอะแยะ
ครับครับไม่ต้องลองขุดมาก็ปลูกเพียงแต่ตอนแรกรดน้ำพอให้มันเป็นเท่านั้นน่ะ
อ๋อให้รากมันเดินก่อน
ครับพอรากเดินแล้วก็
ให้รากเดินให้ตั้งตัวได้สักหน่อยค่อยปล่อย
ครับ ครับ
ประมาณ 1-2 เดือนได้ไหมฮะ
สัก2 เดือน3 เดือนเนี่ย
2 เดือน 3 เดือนก็ให้โต
ก็ได้แล้ว
ไปได้แล้วปล่อยเลย
ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งสำคัญก็ต้องมีไม้ลวกประคองอย่างเดียวเท่านั้นตอนแรก
อ๋อตัวนี้คือใช้ไม้ดาม
ไม่ดามไม่ดามไม่ดาม
ดามให้มันต้นมันตรงแบบนี้นะครับที่ท่านสังเกตดูนะฮะใช้ไม้ดามก็หลายๆสวนนะฮะเทคนิคไม่เหมือนกันบางสวนก็ไม่ดามเลย ก็จะให้คดๆงอๆไปก็ไม่เป็นไรแล้วแต่เขาก็ให้มันโตตามธรรมชาติแต่สวนนี้ดามถ้าดามมันก็จะสวยแบบนี้
ครับ
มันมีผลนะฮะคือตอนขายเนี่ยเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยถ้าแบบนี้มันจะง่ายกว่าการที่มันคดงอไปไปมาๆนะ
ครับ
เวลาสมมติว่า ท่อนไม้เราตัดเป็นท่อนไม้เราจะขึ้นตู้คอนเทนเนอร์นะครับแบบนี้ค่าขนส่งจะถูกกว่าเพราะว่ามันเรียงได้เยอะ
ครับ
ต้นมันตรงแต่ถ้าไอ้ต้นคดๆงอๆมันเรียงได้น้อยยัดเข้าไปตู้คอนเทนเนอร์ไม่แน่นะครับ 10-20 ท่อนเต็มตู้เลย <laughs> เต็มตู้คอนเทนเนอร์เพราะมันคดงอนะครับ ก็อันนี้เป็น เรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราควรคำนึงถึงในตอนที่จะปลูกไม้ฮวงหัวลี่คุณมานพเขาถามอีกครั้งหนึ่งครั้งที่แล้วเคยถามไปแล้วแต่รอบนี้ถามใหม่สำหรับท่านผู้ชมหลายๆท่านที่อาจจะยังไม่เคยรู้จักคุณมานพ ตัดสินใจนานไหมครับได้ข้อมูลมาจากไหนใครเป็นคนแนะนำให้ปลูกตัวนี้ครับ
คือตอนแรกนะคือผมปลูกต้นไม้ไว้แต่นี้ปลูกต้นไม้อื่นนะปลูกแล้วไม่ได้ผลนะปลูกมะม่วงปลูกมะขามเทศมะขามเทศก็ดีปีแรกๆพอผลที่สุดก็ไม่ออกฝักไม่นั่นก็พอดีรัฐบาลเขาจะปลดล็อกพยุงไทยแรกเริ่มเนี่ยรัฐบาลเขาจะปลดล็อกเป็นพยุงไทย
ครับ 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 เลยคิดว่าจะปลูกพยุงไทยละตอนแรก
ก็อยากจะปลูกพยุงไทยแต่เห็นอยู่แล้วเขาหงมู่เนี่ยว่ามีพันธุ์แต่นี้มันอยู่ที่กาฬสินธุ์หรือที่ไหน
ใช่ค่ะกาฬสินธุ์ค่ะ
ครับผมใช่
บอกไม่รู้จะไปยังไงนาย
ไกลเกิน
ก็ ผมก็วิ่งไปคลอง13 ไปหาพันธุ์
ครับ ครับ
พอดีไปเจอตัวแทน
ไปเจอของ
ของ
ไอ้เรื่องของเราเนี่ยแหละค่ะ
ของศูนย์
หงมู่
หงมู่นะครับที่คลอง 13
ครับที่ อยู่ ครับอยู่ที่คลอง13ก็เลย ตั้งใจจะปลูกนี่
ครับ
ปลูกต้นนี้อยู่แล้วก็เลยผลที่สุดก็เอาไอ้นี่มาทั้งหมดเลยพยุงไทยก็เลยไม่ได้ปลูกช่วงแรกไม่กี่ต้น
ครับ ก็แสดงว่าดูข้อมูลเนี่ยจากอะไรครับจาก
ครับ
Facebook
Facebook ในคลิป
จาก Facebook จาก YouTube จากอะไร
ทุก YouTube ทุกครับ
ประมาณนั้น
ครับ
ก็มั่นใจแล้วก็ปลูกเลย
มั่นใจจริงๆแล้วอยากจะปลูกไม้พยุงดูแล้วนะ
อ่ะ อ๋อครับผม
อยากจะปลูกไม้
และคราวนี้จากที่การที่เราปลูกมาเนี่ย จนตอนเนี้ยมีความรู้สึกว่า คิดถูกไหมที่ปลูกไม้ชนิดนี้
ก็ตั้งใจมาทีแรกเราก็ว่าปลูกประสบความสำเร็จนะจริงๆแล้วถ้าคนไม่ชอบไม่รักก็เขาไม่ปลูกหรอกเพราะมันใช้
ครับ ครับผมใช่ใช่
อายุนานนะ
ครับผม
อายุนานแต่ถ้าคนที่ไปที่ตัวแทนมาแล้วส่วนใหญ่มาหา มาที่นี่ ผมก็ชี้แจงไปแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะไปซื้อกันเลยทั้งนั้นเลย
ปลูกเลยเพราะว่าเห็นละเอามันโตได้ขนาดนี้มันสวยอะนะเห็นแล้วมันสวย
ปลูกเลย เห็ นต้นว่ามันโต
มีคนที่แบบไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนแล้วมาถามคุณมานพมีไหมถามแบบว่ามันคือต้นอะไรอะอะไรยังไงปลูกทำไมหน้าบ้าน
ก็มีเหมือนกันก็มีเหมือนกัน
ครับก็มาถาม
ใช่แต่ส่วนใหญ่ที่มาดูแล้วพอมาเห็นต้นแล้วว่าได้ปีโตขนาดนี้2 ปีโตขนาดนี้ ส่วนใหญ่กลับไปปลูกกันแทบทั้งหมดนะมาหลายเจ้ามาดูหลายเจ้าแล้วที่
ลุยเลย ลุยเลยไม่ต้องซัดเลย
บริษัทแนะนำมาให้มาดูที่นี่
คุณมานพครับอยาก สอบถามนิดนึงว่า คนที่บางทีคนมาดูเนี่ยคนที่พูดถึงในแง่ไม่ดีเนี่ยมีไหม
ส่วนใหญ่ไม่มีพูดเลยนะ
ที่มอง
ครับไม่มีพูดที่ในทางนะทางที่ไม่ดีไม่มีเลยนะ
เหรอเขาก็บอกว่าอย่างน้อยมันก็ยังดีมันเป็นไม้เป็นอะไรแล้วก็เห็นแล้วมันโตเร็วมันอะไร
ครับ ใช่ ใช่โตเร็ว
ก็ดีครับก็ดีตอนนี้มีคนปลูก แบบนี้ไหมครับในพื้นที่แถวเนี้ยเขตเนี้ย
พื้นที่แถวนี้มันมีที่กงสีที่แนะนำไปก็มีเจ้าหนึ่งแต่นี้มันไกลกันก็มีของหลานที่นี่แล้วก็อยู่ตรงหลังวัดสิริเนี่ยตรงนั้นมี600ต้นแต่ต้องเดินไป
อ๋อ อ๋อครับผมใหญ่ไหมสวยไหม
ไม่ผมยังไม่ได้ออกไปดูเลย
ยังไม่เห็นเหมือนกัน
ครับเพราะว่ารถมันออกไปไม่ได้
ยังไม่เห็นเหมือนกัน ครับ
ของ หลานชื่อบุญยัง
แต่เห็นแถวตัวนี้ก็คือสวยแล้วแหละ
ครับครับ
สำหรับผมนะครับท่านผู้ชม มันมีมูลค่าเพิ่มสูงนะฮะราคาเนี่ยสูงมากในตลาดจีนเนี่ยถือว่าแพงที่สุดละอันดับหนึ่งเลยในตลาดจีน ในตลาดโลกก็ถือว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุด1 ใน 3ของไม้ที่แพงที่สุดในโลกตัวเนี้ย และที่สำคัญก็คือดูแลเฉพาะช่วงแรก
ครับ
ปี1ปี2ปีนะครับอันนี้ปีที่ถ้าเข้าปีที่3จบเลย คุณมานพไม่ต้องทำอะไรนะตอนนี้มีแค่ ให้ปุ๋ยบ้างน้ำไม่ต้องลดเลยนะครับให้ปุ๋ยบ้างแล้วรอเวลาเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมรอเวลาถึง10ปี10ปีปุ๊บขุดขายได้แน่นอนต้นละนะครับอย่างต่ำๆเลยเนี่ยราคาขั้นต่ำเลยอยู่ที่ต้นละ
ไม่ต้องเลย
10,000 บาทแน่นอนครับเพราะว่าในตลาดจีนน่ะต้นละ 50,000 ถึงแสนนะในตลาดจีนนะแต่ว่าถ้าในไทยเนี่ยตีขั้นต่ำเลยต้นละ 10,000 บาทตอนนี้คุณมานพมีกี่ต้นฮะ
600ต้นครับ
600 ต้น600 ต้นเนี่ยขั้นต่ำเลย6 ล้านแต่มันไม่ใช่6 ล้านอย่างเดียวนะเพราะว่า ราคาเราซื้อตามราคาตลาดจริงในท้องตลาดณเวลานั้นๆสมมติถ้าราคามันอยู่ที่ 20,000 ก็ซื้อต้นละ 20,000 ถ้าต้นละ 20,000 600 ต้นก็เป็นเงินอยู่ประมาณ12 ล้านบาท โอเคไหมครับ
โอเคอยู่ครับ
ถ้าสมมติว่าเงินขนาดนี้คือเราก็ไม่ได้มาดูแลอะไรมันเยอะ
ไม่ได้ดูแลเลยจริงๆแล้วครับ
ครับ
มัน
คือของคุณมานพทำอะไรนะฮะธุรกิจอู่ใช่ไหมฮะ
ครับครับซ่อมรถอู่ซ่อมรถ
เป็นอู่ซ่อมรถคือไม่ได้เดือดร้อนอยู่แล้วพูดง่ายๆเราก็ทำของเราไปแต่ถ้าตรงนี้มันได้เสริมมามันก็ดีแค่นั้นเอง
ครับ
คราวที่แล้วเราไปสวนคุณมานพเนี่ยมันเป็นสวนมีอะไรนะมีข่าตะไคร้
มีข่า ครับมีข่าตะไคร้
ที่ตอนนั้นน่ะ ข่าตะไคร้ยังมีรายได้นะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าเรามารอตัวนี้อย่างเดียวนะมันก็ยังมีรายได้เลี้ยงดูของมันเองนะครับ เราไปดูคราวที่แล้วคุณมานพครับมีอะไรฝากถึงเกษตรกรทางบ้านครับเอาถามจากประสบการณ์คนที่ปลูกจริงปลูกมาจริงแล้วเนี่ยรู้สึกชื่นใจไหมรู้สึก อยากจะแนะนำให้คนอื่นปลูกไหม
ครับส่วนในตัวผมแล้วจริงๆแล้วในเนื้อที่ที่ว่างเปล่าที่คนมาดูกันนะหลายที่แบบว่าส่วนใหญ่ที่เขามาพูดกันว่าก็เป็นที่รกร้างไม่รู้จะทำอะไรผมก็แนะนำมาปลูกทิ้งไว้แล้วก็ไม่ต้องดูแลอะไรเท่าไหร่คือ
ครับ
ให้ครั้งแรกนะดูแลแค่สัก2 เดือนพอเป็นแล้วไอ้พยุงนี่มันก็คล้ายๆไม้ป่านะ
ครับแทบไม่ต้องมีอะไรเลย
คือมัน ครับมันเจริญเติบโตของมันเองถ้าในเมื่อเราไม่มีน้ำที่จะลงจะลดแต่ขออย่างเดียวเท่านั้นน่ะ ดูแลตอนแรกอย่างเดียว
ให้มันติดก่อน
ครับดีกับไปทิ้งไว้เป็นป่ารกแล้วไปปลูกต้นไม้ที่
ที่มันไม่มีราคา
ผล ไม่มีราคาผลที่สุดแล้วถึงเวลาก็ตัดขายไม่ได้
ครับ ไม่ได้
ก็ลองมาปลูกไอ้พยุงไหหลำพยุงเวียดนามดูนี่ครับปลูกทิ้งไว้ครับ
ตัวนี้นะครับผมอยากชี้แจงให้เกษตรกรทางบ้านนะครับได้ฟังอันนี้จริงๆอันนี้ฝากพี่ใหญ่ก่อน เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับที่ถ้าท่านใดกลับไปดูคลิปที่เรามาถ่ายตรงนี้นะครับก่อนหน้านี้
ครับ
ผมมาปีกว่าแล้วนะฮะก่อนหน้านี้ผมมาถ่ายทำตอนนั้นเนี่ยต้นเล็กๆประมาณนี้เองนะครับต้นเล็กๆประมาณนี้เส้นผ่าศูนย์กลางสักนิ้วหนึ่งได้แล้วก็สูงชะลูดไป
ใช่ใช่
4-5 เมตรผมเคยพูดคำหนึ่งว่าต้นนี้นะครับยิ่งโตยิ่งแพง อันนี้มันเป็นไม้ที่ถามว่าได้ร่มไหมท่านผู้ชมดูครับข้างบนได้ร่มไหม ได้ร่มเงานะครับหนึ่งได้ร่มเงาปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้ปลูกเอาร่มเย็นบ้านเราเนี่ยร่มเย็นแน่นอนตัวนี้
ครับ
ปลูกเอาร่มเงาปลูกเอาออกซิเจนปลูกให้อากาศมันดีสภาพในบ้านเรามันดีสุดท้ายได้ตังค์ด้วย
ครับ
แล้วผมเปรียบเทียบกับต้นไม้ต้นหนึ่งก็คือไม้ประดับที่คุณเคยปลูกมาเนี่ยไม้ขุดล้อมที่มาปลูกในบ้านนะ ต้นหูกระจง
ครับ
ตอนนี้ต้นหูกระจงยังอยู่ไหมครับ
<laughs> นี่ผมทำให้มันตายไปแล้ว
อย่างนี้ครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นต้นนี้นะครับถ้าเป็นต้นนี้นะถ้าขนาดโตเหมือนหูกระจงต้นนั้นนะผมบอกเลยไม่ต่ำกว่า2 ล้านบาท ไม่ต่ำกว่า2 ล้านบาทนะครับคือตัวนี้ยิ่งโตยิ่งแพงแต่หูกระจงยิ่งโตยิ่งอันตรายมันจะล้มทับบ้าน
ครับ อันตราย ก็นู่นน่ะดูแล้วกิ่งก้านเนี่ยก็เลาะติดเสาไฟ
มันจะล้มทับบ้านเดี๋ยวเราไปดูหูกระจงกันเลยนะฮะเรามาดูตัวนี้เรียบร้อยนะครับดูตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วตัวนี้อายุแค่2 ปี 7 เดือน
ครับ
แต่ถ้าสมมติ10 ปีมูลค่าก็มหาศาลนะแล้วก็ถ้าสมมติอายุ หนักกว่านั้นอีก15 ปีราคานี่ผมบอกเลยหลายแสนต่อต้นนะฮะหลายแสนบาทเอาแล้วมาดูต้นหูกระจงต้นนี้กัน อันนี้เอาจากข้อมูลจริงนะครับเรื่องจริงเลย ที่เราเคยมาดูครั้งหนึ่งเนาะนี่คือต้นหูกระจงจริงๆใช่ไหมฮะต้นหูกระจง
ครับ จริงๆเลยหูกระจง
ที่เราเคยมาดูก่อนหน้านี้แล้วผมบอกว่า ต้นพยุงอ่ะยิ่งโตยิ่งแพง
ครับ
แต่ตัวนี้ยิ่งโตยิ่งอันตรายเพราะมันจะล้มทับบ้านไง
ใช่เนี่ยมันหลังคามัน
ดูดิ แล้วปลูกถามว่าได้ร่มเงาไหมได้ร่มเงาเหมือนกันได้ร่มเงาเหมือนกันแต่มูลค่าเพิ่มมันต่างนะครับมันต่างกันเยอะ
ใช่แต่ เห็น
อยากถามนิดนึงครับว่าต้นนี้อายุเท่าไหร่ครับประมาณ
ต้นนี้ก็หลายปีอยู่นะไม่ต่ำกว่า15 ปี
ไม่ต่ำกว่า15 ปี
ครับ
เนี่ยรู้ไหมว่าถ้าต้นผมไปดูที่เวียดนามนะแล้วไปดูที่จีนเนี่ยต้นรุ่นนี้นะผมบอกไม่ต่ำกว่า10 ล้านบาท
ครับ
เขาประมูลกัน คือแพงมากนะครับแพงมากในตลาดจีนตลาดเวียดนามเนี่ยไม้พยุงแพงมากเห็นไหมครับแต่ต้นนี้หูกระจงเนี่ยเอาง่ายแค่ตัดตรงนู้นเสียค่าจ้างไปเท่าไหร่ครับ ต้องจ้างคนมาตัดใช่ไหม
ครับ
ถ้าไม่จ้างคนมาตัดเดี๋ยวมันจะล้มทับบ้านไง จ้างคนมาตัดตรงนู้นยังไม่พอนะเดี๋ยวตรงนี้ผุมาอีกเดี๋ยวเราต้องตัดอีกเนี่ย
เดี๋ยวดูต้นนี้ต้นนี้ก็สวยนะต้นนี้
ตัวไหนครับ
นี่
เดี๋ยวมาดูพยุงเราดีกว่านะ
ต้นนี้เลี้ยวสูงต้นนี้ว่าจะไม่ขายอ่ะเอาไว้สัก15 ปี20 ปี
เอาไว้เลยครับเนี่ยให้มันเหมือนหูกระจงต้นนั้นเลย เอ๊ะต้นนี้ผมจำได้ว่าเมื่อก่อนมีพยุงไทยมาปลูกคู่ไม่ใช่เหรอฮะ
นี่นะ
อ๋อ ที่มาปลูกใกล้ๆกันนะ
ครับ แต่นู่นก็พยุงไทยก็มีข้างหน้าแต่ไม่โตอีกนู่นนี่ต้นนี้สวย
ครับ อันนี้คือฮวงหัวลี่นะครับอีกต้นหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมลองดูที่ต้นนี้ก็สวยงามมากนะครับเนี่ย ดามไปจนสูงขนาดนี้เลย
นี่อีกต้นนี้มิถุนา
ครับ
วันที่ 20มิถุนา
นี่ครับท่านผู้ชม มาดูตรงนี้ครับมีเขียนไว้ด้วย อันนี้คือกลัวลืม นี่กลัวลืมท่านผู้ชมมาดูนี่คือของจริงนะครับเรื่องจริงที่อยากให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ
นี่มิถุนา
อันนี้ปลูกวันที่20 มิถุนายน 2562มิถุนา62นะครับมิถุนา63มิถุนา64 2 ปีมิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา2 ปี 4 เดือน
ครับ
2 ปี 4 เดือนนะครับท่านผู้ชมตัวนี้2 ปี 4 เดือนเท่านั้นดูสิ2 ปี 4 เดือนเส้นผ่านศูนย์กลาง3 นิ้วแน่นอน พี่ใหญ่ เส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะ3 นิ้วละ2 ปี 4 เดือนท่านผู้ชมลองดูนะฮะเดี๋ยวผมวัดให้ดูอ่ะอันนี้เราถ่ายทอดจากความจริงนะครับเอาข้อมูลจริงมาดูกันเลย3 นิ้วครับ3 นิ้วกว่าเห็นไหมฮะ อันนี้1 2 3 3 นิ้วครับเส้นผ่าศูนย์กลาง3 นิ้วแล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้โตเร็วกว่ามาตรฐานอีกนะฮะ ก็ปลูกคู่กับกระท่อมเลย
กระท่อมปลดล็อกแล้วปลด
เมื่อก่อนกระท่อมอยู่ข้างหลังนะ
กระท่อมอันนี้ขึ้นมาอยู่ข้างหน้าแล้วกระท่อม
<laughs> แต่ตอนนี้ย้ายมาอยู่หน้าบ้านเลยครับไม่มีปัญหาแล้ว สบายมากเดี๋ยวเราขออนุญาตไปดูตรงนู้นเนาะ
ได้ไปได้
เดี๋ยวท่านผู้ชมตามมาดูนะ เดี๋ยวจะพาไปดูครับวันนี้เราก็อยู่ข้างหลังอู่ของคุณมานพนะฮะหลังอู่ที่อยู่ที่คลอง 5คลองหลวงปทุมธานีเราก็มาดูอีกครั้งหนึ่งว่าเมื่อกี้เราไปดูข้างหน้ามาข้างหน้าโตเร็วมากอันนี้ด้านหลังปลูกพร้อมกันใช่ไหม2 ปี 7 เดือน
อันนี้ที่หลังพอหน่อย
อ๋อน่าจะ 2ปี 4 เดือนประมาณนั้น2 ปี
ปลูกไม่ไร ครับ
4 เดือน
ครับ
ท่านผู้ชมดูนะครับ2 ปี 4 เดือนดู สวยงามครับทุกต้นตัวนี้เป็นเงินทั้งนั้นนะฮะเป็นเงินทั้งนั้นที่คุณมานพปลูกไว้เนี่ยตอนนี้แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยคุณมานพรออย่างเดียว
ครับไม่ได้ทำ
รอเวลาอย่างเดียวนะรอเวลาที่จะตัดขายนะครับก็คือรอถ้าอายุครบ10 ปีเนี่ยแน่นอนขุดขายได้แน่นอน 100% อันนั้นปลูกที่หลังใช่ไหมฮะ
ที่หลังอันนู้นที่หลังตายไปมาเสริมใหม่
อ๋อครับตัวนี้คืออะไรฮะคุณมานพที่ปลูกเป็นพืชเสริม
อันนี้ อินทผลัมก็เสริมไปอย่างนั้นน่ะเพราะว่ามันเขากินอาหารไม่เหมือนกันอันนี้เขากิน
ครับ แล้วมันก็ยังอยู่ได้สบายเลย
อยู่ได้
อินทผลัมปลูกตรงกลางนี้ได้เพราะว่าช่องนะฮะมันยังมีช่องว่าง
ครับก็ปลูกทิ้งไว้
ในการที่จะปลูกตัวอื่นเสริมเข้าไปได้อีก
ครับเสริมกบฝาจะได้ผลผลิตที่ไม้พยุงนี่ก็อันนี้ก็จะได้ก่อน
ครับ
ก็ปลูกไม้เสริมไว้
ครับคุณมานพตัวนี้ที่ปลูกมาเนี่ยสวยงามขนาดนี้นะครับแล้วก็รอชื่นใจไหมครับ
ก็ชื่นใจแล้วครับเพราะว่า
ชื่นใจมีของแพงอยู่ในบ้าน
ครับเพราะว่าไอ้นี่แค่2 ปีก็ต้นได้ขนาดนี้ก็พอใจแล้ว
พอใจนะฮะพอใจโอ้ยผมว่าเนี่ยได้ทั้งร่มได้ทั้งตังนะครับแน่นอน <laughs> เราก็ไม่ได้คิดอะไรกับมันนะฮะเพราะเราก็ทำอาชีพของเราทำอู่ทำอะไรไปแต่ตรงนี้มันก็เป็นรายได้เสริมซึ่งเป็นเงินออมก้อนโตนะครับสำหรับ600ต้นเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะฮะพี่ใหญ่ครับอยากให้พี่ใหญ่ฝากอะไรถึงเกษตรกรทางบ้านหน่อยที่เกี่ยวกับไม้ฮวงหัวลี่ของเรานะฮะ
ถ้ายังมีพื้นที่อะค่ะ ที่ยังไม่ได้ปลูก หรือตอนนี้ค่ะ มันมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องภาษีนะที่ดินเปล่าอะค่ะ
ครับผมภาษีที่ดิน
ค่ะ อันนี้ค่ะ ลองคิดถึงต้นไม้ตัวนี้ดู เพราะว่ามันเป็นเงินออมที่
ครับ
คิดว่าที่ไหนก็ยังไม่ได้เงินออมเท่าตัวนี้
ครับ
ค่ะ
ได้เงินเยอะจริงๆตัวนี้
ค่ะ
ครับเพราะว่าไอ้ที่พื้นที่เปล่านะครับตอนนี้พื้นที่ว่างเปล่าเนี่ยที่คุณทิ้งไว้รกร้างว่างเปล่าเนี่ยเสียภาษีที่ดินแพงมากนะครับ 3% ก็คือแพงมากของราคาประเมิน มันแพงจริงๆนะครับผมก็เพิ่งไปเสียภาษีที่ดินมาถ้าทิ้งไว้รกร้างว่างเปล่าเนี่ยเสีย 45,000 จากเมื่อก่อนปีไม่กี่พันนะฮะปีไม่กี่พันบาทแต่ตอนนี้ 45,000 แล้วก็มีหลายๆท่านที่หันกลับไปปลูกกล้วยเอากล้วยไปลงเพื่อที่ไม่เสียภาษีแต่ถามว่ากล้วยได้อะไรไหมมีแต่เสียค่าแรงงานอย่างเดียว เราต้องจ่ายค่าแรงงานไปดูแลไปเอาหญ้านู่นนี่นั่น
ที่ว่าถ้าปลูกกล้วยอ่ะเอาตัวนี้เป็นตัวหลัก แล้วก็ปลูกกล้วยเสริม
ครับ
เหมือนกับหลาย ๆ แปลงที่เราไปเจอมา
ครับเราไปเจอมาเราก็ส่งเสริมนะครับให้ปลูกเหมือนกัน
เนี่ย ก็ป ลูกนี่เสริมก็ได้ครับอย่างเนี้ยอินทผลัมครับก็นี่แค่
อินทผลัมก็ปลูกเสริมได้
2-3 ปีเดี๋ยวเราได้ผลผลิตก็ได้นี่ไปก่อนไอ้นี่ก็
หรือบางคนอยากปลูกกระท่อมได้ไหมฮะ
ตัวหลัก กระท่อมตอนนี้ได้แล้วครับปลูกเต็มเลย
<laughs>
กระท่อมปลูกได้เลยเนี่ยเห็นใบ
เมื่อก่อนยังไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้ได้แล้วก็พูดได้เต็มปากนะครับสบายว่ากระท่อมนี้ได้นะ
กระท่อมได้
ก็ ขอบคุณคุณมานพนะครับที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการสละเวลาอันมีค่านะครับให้เป็นความรู้ประสบการณ์กับเกษตรกรทางบ้านที่สนใจที่อยากจะปลูกนะครับหรือหลายๆท่านมองดูแล้วไอ้ไม้ฮวงหัวลี่มันคืออะไรเนี่ยครับร่มเงาชั้นดีและสุดท้ายมันก็เป็นเงินออมชั้นดีของเราเลยซึ่งไม่ต้องทำอะไรเลยถ้าติดแบบนี้เนี่ยคุณมานพแทบไม่ต้องทำอะไรจบเลยเนี่ย จบแล้วไปทำอย่างอื่นนะฮะทำอย่างอื่นเหมือนเดิมรอเวลาแค่นั้นเองนะครับอีก7ปีจากนี้ต่อไปเนี่ยคุณมานพไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับอีก7ปีก็ถามว่าให้ปุ๋ยไหมให้บ้างหรือไม่ให้มันก็ยังได้นะฮะไม่เป็นไรยังไงมันก็โต
โตอยู่แล้วไม่ส่วนใหญ่ไม่ได้ให้อะ
ไม่ได้ให้ก็โตอยู่แล้ว
โตธรรมชาติอยู่แล้ว
ครับธรรมชาตินะฮะมันเป็นไม้ป่าชนิดหนึ่งฝากไว้นะครับท่านใดที่สนใจ สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณมานพครับที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการขอบคุณพี่ใหญ่ด้วยนะฮะแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านที่กรุณาติดตามรับชมเดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะพาไปที่คลอง10ใช่ไหมฮะ
ครับ
ห้อง8
คลอง8ก่อนโอเคครับเพราะมีเกษตรกรที่รอเราอยู่นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ